สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ วันนี้ก็มีคอนเทนต์จะทำการเปลี่ยน ลูกหมากปีกนกนะครับ บนล่างของ นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เราไปทำการเริ่มถอดล้อแล้วก็ ต่อมาเราจะเอากิฟล็อกตัวนี้นะครับ ออกนะครับ ของคันชักนะครับ แล้วก็ขันน็อตคอมาออกครับ แล้วก็ขันน็อต จับ ลูกหมากบน แล้วก็ลูกหมากล่างออกครับ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือสภาพลูกหมากที่ เอาออกมานะครับ คือลูกหมากบนนะครับ ลูกหมากปีกนกบน คือแล้วก็ตัวล่างนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้ เราจะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปเริ่มทำการประกอบของใหม่กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ ลูกหมากปีกนกบนก่อนนะครับ คือขันน็อตเข้าเฉยๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปีกนกบนนะครับ ต่อไปเราจะทำการประกอบลูกหมากปีกนกตัวล่างนะครับ ของตัวล่างเขาจะมี นี่นะครับ เขาจะมีแหวนล็อกนะครับ เราจะใช้แม่แรงนะครับ ดัน ตัวล่างขึ้นนะครับ เพื่อทำการตอก ผมจะใช้ไม้นะครับในการลอง แล้วก็ ตอกไล่นะครับ เพื่อจะได้ใส่แหวนตัวนี้ได้นะครับ ก็ ลองล่องแหวนก่อนนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปต่ออีกฝั่ง ถ้าเห็นว่าใส่แหวนล็อกได้แล้วก็นำแหวนล็อกใส่นะครับ โดย ทำการครอบแหวนลงไปเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น ไขควงแบนนะครับถ่าง เพราะว่าไม่มีตัวถ่างครับ นี่นะครับแหวนล็อกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็อัดจาระบีนะครับ อัดจาระบีอีกรอบนะครับเผื่อโรงงานเขาไม่ได้อัดมามากนะครับ ขันน็อตออกแล้วก็ใส่หัวอัดจาระบีครับ นี่ก็ทำการอัดจาระบีปีกนกอีกครั้งนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำการประกอบ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ประกอบคอม้าแล้วก็ จานเบรกดิสเบรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการเริ่มประกอบกันเลยครับ นี่ก็ทำการ เปลี่ยนปีกนกนะครับ ลูกหมากปีกนกนะครับ บนล่างไว้ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ